เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Zone Four กันอีกแล้วนะฮะแล้วก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว patch ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัพเข้ามานะคลิปนี้น่าจะลงวันพุธแล้วล่ะแต่ว่า patch นี้มาวันพฤหัสที่ยี่สิบสามนะฮะ patch นี้ก็เป็น patch ที่อัปเดตเซตใหม่ซึ่งค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนี่มันคือ patch นี้ Zone โฟร์ Extreme อัปเดต ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผม อัปเดตกิจกรรมแลกไอเทม เอ็น พี ซี หวังหลินเราอ่ารีวิวไปแล้วเมื่อวาน เพิ่มกิจกรรมตีบวก skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เฮ้ย บวกเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ เราต้องลองตีแล้วนะ อย่างนี้เราต้องลองตีนะ เดี๋ยวเงินเดือนออก เดี๋ยวต้องลองตี skill แล้ว อัปเดตไอเทมและเปิดไข่เซนเอกเป็น อ๋ออ๋อมีไข่เซนเอกสามไข่เนี้ยเซนเอกสามเซนเอก V เซนเอก ไอ วี จะเปิดได้ฉายาฉายาสามอันนี้ต่างกันยังไงสามอันนี้ต่างกันที่ critical อย่างเดียวปะเพราะว่าเนี่ย hit spe hit ร้อย spe สิบห้าอันนี้ก็ฮิตร้อย spe สิบห้าฮิตร้อย spe สิบห้า เอช พี เอส พี เอช พี อ๋อต่างกันอยู่ที่ H เอช พี กับ เอส พี สองอันนี้ เอช พี กับ เอส พี เท่ากันแต่ว่าบวกอันนี้ cri damage อันนี้เป็น cri ธรรมดาส่วนอันนี้ เอช พี พันหนึ่ง เอส พี พันห้า แต่ว่ากลายเป็น cri damage แค่ เจ็ดจุดห้า ก็พอๆกันแหละสักอันนึงอ่ะผมว่าเล่นได้หมดแทนกันได้หมดทั้งสามอันแหละเนาะเปิดมาแล้วก็จะเพิ่มไอเทมไปในสามอันนี้ด้วยอ๋อก็มีชุดด้วยนอกจากฉายาแล้วก็จะมีชุดเนี่ยก็จะเป็นหัวม้าเนี่ยหัวม้าระดับอะไรเขาไม่บอกว่าระดับอะไรแต่ผมคิดว่าระดับ ultimate เพราะว่าบวก status หลายแถวมากแล้วก็ super speak man speaker man มนุษย์ลำโพงน่าจะเป็นติดหลังนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นติดหลังหรือถุงมือวะ joystick bag นะฮะอ๋อกระเป๋าเป็นกระเป๋าน่าจะติดหลังแหละก็น่าจะระดับระดับ ultimate หมดแหละเนาะไอเทมพวกนี้ส่วนไฮไลท์เลยคืออัปเดตระบบไอเทมอัปเดตระบบไอเทมใน Custom Mix นะฮะไอเทม Special Mix อัปเดตเดี๋ยวนะ Custom Box Special อัปเดตอัปเดตอัปเดตอ๋ออันนี้คือของที่อัปเดตใช่ไหมก็คือทุกอย่างที่เป็นกล่อง Mix อัปเดตเข้ามาแล้วคราวนี้อัปเดต Special Custom Box Special Custom Box ก็คือเวลาเราผสมเราก็จะได้กล่องพวกนี้แหละมาแล้วเราก็จะมาเปิดอีกทีนึงว่าจะได้ได้เซตพีสเดิร์ดได้ Galaxy ได้ Overload มีสามเซตอยู่ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ patch ใหม่มาเนี่ยก็จะเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นไอเทมกล่องนี้ใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหมถูกแหละเพื่อที่เป็นการเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกเรา search เลยดีกว่า Custom Box C U S T O M หากล่องผมพิมพ์ถูกไหม Special ก่อน C O S C C O S T U M นี่กล่องอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้อย่าเผลอไปซื้อนะอันนี้เป็นของที่เอาไปผสมอีกทีหนึ่งไม่มีว่ะ S P E C I A L Special มีไหมมีคนขายกล่องที่ผสมได้ไหมมีโอ้โหแต่ สิบห้า เอ็ม แหม่เขาขายอยู่ V ไหนเนี่ย V หนึ่ง เดี๋ยวเราไปลองดูหาดูก่อน อ่ะ นี่ไงผมเจอแล้วแต่ว่ามันดูไม่ได้ว่ะ มันกดดูไม่ได้อ่ะ มันต้องเป็นของที่ มันต้องเป็นของ นี่เนี่ยมันต้องเป็นของอยู่ในช่องเรา เราถึงจะกดดูได้แบบเนี้ย ผมอยากจะมากดดูแบบเนี้ยว่ามันมีไอเทมไอ้นี่หรือเปล่า แต่เขาบอกว่าไอเทมอัปเดตในกล่อง Genosis ไอเทมที่อัปเดตในกล่อง ผมเริ่มงงๆแล้วมันยังไงกันแน่วะ อ๋อ Genosis โอเค ผมเข้าใจแล้ว ผมว่านะ ผมคิดว่าพอเราผสมได้กล่องพวกนี้นะ ผมเข้าใจถูกแล้ว แล้วก็มาเปิดอีกทีหนึ่ง พอมาเปิดแล้วถ้าเราได้กล่องพวกนี้เนี่ย เราก็จะเปิดกล่องไอ้นี่ เปิดกล่อง Genos Genocide X Core Hair เอ้ย X Core เนี่ย แล้วก็จะมาลุ้นว่าเราจะได้ชิ้นส่วนไหน ได้ชิ้นส่วนไหนก็เอาไปแลกชิ้นส่วนนั้นครับผม อย่างเช่น ได้ชิ้นส่วน X Core Hair เนี่ย ก็จะเอาไปแลก Hair ได้ เนี่ย เวลาเอาไปแลกมันก็จะต้องการชิ้นส่วนนั้นๆหนึ่งอัน กับเงินอีก สิบ เอ็ม ก็จะแลกได้ นี่เห็นไหม นี่ มันก็จะได้ของพวกนี้มา แล้วก็ status พวกนี้ก็จะเป็น เนี่ย เป็นระดับ ultimate ตอนแรกเนี่ย ไอเซต เซตพีเสดิร์ดเนี่ย มันจะเป็นระดับแค่ไอ้นี่ มันจะเป็นระดับแค่เขาเรียกอะไร Legend อืม แต่พอมา patch เนี้ย อัปเดตมาเนี่ย ก็จะเป็นระดับ ultimate ด้วยนะฮะ ใส่ครบ สาม ชิ้นก็จะได้ Hit Attack สองร้อย Crit Damage สิบสอง ครบ หก ชิ้นก็จะได้ All Def All Attack สองร้อย นะฮะ ครบ เก้า ชิ้นได้ skill ระดับ หนึ่ง เท่านั้น อ่ะ ก็คือบวก หนึ่ง skill ให้ แล้วก็ได้ E เอ๊ะ แล้วมันเป็น E แบบเดิมป่ะ แล้วก็มีอัปเดตธงด้วยนะ patch นี้ ธงของสเปนเนี่ยจะได้ E ด้วยนะฮะ ส่วนธงของอังกฤษเนี่ยไม่ได้ E แต่ว่าได้ status เท่าๆธงสเปนเลยโคตรดีเลยนะ อืม ประมาณ เดี๋ยวเราไปดูไหมว่าที่มันให้แลกอ่ะ มันได้อะไร นี่นี่นี่เห็นไหม เราต้องไปผสมก่อน พอผสมปุ๊บเนี่ย เราก็จะเอาของที่ได้จากการผสมผสมเนี่ยมา มาเปิดเพื่อที่จะได้ชิ้นส่วนพวกนี้ ได้ชิ้นส่วนอะไรก็มาแลกอันนั้น ผมลองผสมดูดีไหม ผมมี สามอันเนี่ย ผสมเลยแล้วกัน ลองดูนะ ว่าจะติดหรือเปล่า มาลองผสมดู เผื่อจะได้สักกล่องหนึ่งมาทำให้ดูนะ แหม ถ้าได้สักกล่องหนึ่งก็ ก็คงจะดวงดีมากแหละเนาะ จะได้ไหม คิดว่ามันจะได้ไหม ไม่ได้หรอก มันไม่ดวงดีขนาดนั้นอะล้มเหลว เห็นปะ มันไม่ได้ ผมมีอะไรอยู่อีกปะ มีอันนี้อีกอันนึง เปิดเลย แล้วเอามาผสมเล่น มีแคสไหม L E A F สี่สิบ เค สี่สิบ เค อ่ะ ซื้อมาผสม ให้ดูสักนิดสักหน่อยแล้วกัน L E A F แล้วก็ R C O R S Corsair สี่สิบสี่ K ผมอยากลองดูอ่ะ มันจะได้ไหม แล้วก็ซื้อกล่องดีกว่า ขี้เกียจเดิน C U S C O S T O M C O S T O M Custom C O S T U M โอ้ย พิมพ์มั่วไปหมดแล้วเนี่ย เนี่ย ห้ากล่อง Custom Mix อย่าเผลอเอาไอ้นี่ไปใส่ล่ะ หน้าแห้งเลยนะ ล้มเหลว ใช่ มันก็ไม่ได้ง่ายๆหรอก อืม ถ้าได้ก็คงจะดวงดีมากๆล่ะ ล้มเหลว อ๋อ ติดให้ดูสักอันไม่ได้หรอ โอ้ หมดแล้ว อีกสองกล่องนะ อีกสองกล่องนะ มา อีกสองกล่องมา โอ้ หมดแล้ว หมดแล้ว หมดจริงๆ โอ้ <laughs> โอเค ไม่ติด ไม่เป็นไร ก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างที่ผมคิดนั่นแหละเนาะ ว่าเราต้องผสมให้ได้กล่องก่อน พอได้กล่องแล้วเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงว่าจะได้ไอเทม Genocide X Core ไหม อืม พอได้ไอเทม Genocide X Core Box เนี่ย ก็ต้องมาเปิดหาชิ้นส่วนที่เราต้องการนะ ว่าเราจะเอาชิ้นส่วนไหน ซึ่งมันก็เลือกไม่ได้ มันก็เป็นการสุ่มอยู่ดี เราได้ชิ้นส่วนไหน เราก็เอามาแลกชิ้นส่วนนั้นแหละ ง่ายๆเลย เป็นระดับ Ultimate ส่วน E เป็นยังไงเหรอ เดี๋ยวผมลองไปหาดูไหมว่าเขาเคยมีเซตนี้เกิดขึ้นมาบนโลกโซนโฟไหม อืม ผมลองไปหาข้อมูลมันไม่มีข้อมูลเซตนี้เลยอะ น่าจะเพิ่งมีเซิร์ฟนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ะ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆว่าเพิ่งมีเซิร์ฟนี้หรือเปล่าสำหรับเซต อ่า Genocide Ultimate นะนะ อืม ลองหาข้อมูลแล้วเซิร์ฟอื่นเหมือนยังไม่มี เซิร์ฟที่เคยเปิดมาก่อนนะ เหมือนจะไม่มี ผมไม่เห็นนะ ไม่รู้ว่ามีไหมนะ ก็ประมาณนี้เราก็ดูรูปภาพเอาไปก่อนแล้วกันนะ นี่ ก็เท่ดีนะ ผมว่ามันก็มีแสง แต่ถ้า E เหรอ ถ้า E ถ้ามันยังเป็นแบบเดิมอยู่ ผมว่าก็ไม่น่าเล่นนะ <laughs> เออ นึกออกไหม มันน่าจะปรับปรุงท่า E ให้ด้วยนะ ก็คงจะดีเนาะ ถ้าปรับปรุงท่า E ให้นะ มีคลิปให้ดูไหม ไม่มีว่ะ ไม่มีคลิปให้ดูอ่ะ อืม ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็น E ยังไง ต้องรอมีคนได้แหละ แล้วเขาทำคลิปรีวิวเราถึงจะเห็น แต่ถ้าเป็น E แบบเดิมเลย ผมว่ามันก็ไม่ค่อยน่าสนใจนะ เพราะว่า เออกว่าจะทำได้เซต ultimate น่ะ มันก็แพงมากๆอ่ะกว่าจะทำได้เนาะ กว่าจะทำได้คงหมดหลายตังค์มากอ่ะ แล้ว แล้วพอได้มาแล้วก็เป็น E กึ่มๆอ่ะ E แบบ E เพื่ออะไร E ยิงลงพื้นแล้วก็โดนแคบๆอ่ะ แล้วก็ทำอะไรไม่ค่อยได้อืมแต่ถ้าเอา status มันก็โอเคอยู่ เอา status status มันก็ดีมากๆแหละ ultimate อะ status มันต้องดีกว่าปกติอยู่แล้วแหละเนาะ อืมประมาณนี้แหละกันสำหรับรีวิว เซตพีเสดิร์ดตัวใหม่นะฮะก็ ลองไปผสมเล่นๆกันได้เผื่อได้มาก็จะคงจะแพงอะช่วงนี้เนาะถ้าใครได้เนาะโอเควันนี้ไปละบ๊ายบาย